เป็น
กุ๊กกุ๊ก
3กับ2เป็น5คน
No.
And Theo.
I stick. No, you crazy. Tom, Theo,
Thibaut.
Thibaut, Teddy.
That's four. And Florian, Priscilla.
เออ And Theo.
เป็นหก Theo, Tom, Teddy, Thibaut, Priscilla, Florian เป็นหก
Yes. กูก็บ่ได้ว่าหยังซ้ำเด้ไอสติ๊กเป็นลูกคนที่หนึ่งแค่จังซี่ เป็นลูกคนที่หนึ่ง ไอสติ๊กเป็นลูกคนที่หนึ่งแค่จังซี่ เป็นหลานคนแรกของตระกูลแค่จังซี่ เฒ่าที่สุดในตระกูลในบรรดาลูกพี่ลูกน้องแค่จังซี่
I'm the one with the most experience. <laughs> Yes. In life. Yeah.
I stick, I tell you to turn on aircon. Just one press, that's it.
I'm the one who have the most experience.
เออ นั่น
I'll explain to everyone.
ไอสติ๊กบอกว่าไอสติ๊กเป็นคนเดียวที่แบบว่ามีประสบการณ์มากที่สุดในชีวิต โอ้ยไอนะลูกเนาะมามีสงสารหนูจังเลยมามีสงสารหนูจังเลย กูบ่ได้แต่งหน้าเอาดอกคอมึงบ่มาเอา
บ่ต้องแต่งหน้ามึงสวยแล้วอีห่า
พวน
กูมักเมียบ่ใส่จินซี่
เบิ่งมักเมียบ่แต่งหน้าว่าซั่นถุย เวลากูแต่งหน้างามๆมีแต่มึงล่ะอยากสีกูนั่น
มึงแต่งหน้ามึงบ่แต่งหน้ากูอยากสีมึง
มึงอย่าสีมาเว้าอีหลีกูละสั่งขอ300,000ใจแน่ค่ะมือเจ้าขา
Why is so hard to iron?
มันบ่ได้หาดดอก มึงโง่
เอ้า กูลืมปลั๊ก
<laughs> You turn it on.
On, I put on curtain.
เออเอ๊ะเอ๊ะขอ400,000ใจ โอ้ยเนาะลูกกูไหนมามีดูหน่อยลูก โอ้ยเนาะไอยามใดสิหายเนาะหายเถิดไอเอ้ยเศร้าไอได้แล้วเศร้าไอได้แล้วครับเนาะ เอ้ยเนาะ เซาไอได้แล้วครับ จักว่าไปติดมาจากไหน นางบีก็ไม่รู้สาเหตุลูกเหมือนกันนะคะหมู่เจ้าขา เพราะว่าในครอบครัวก็ไม่มีใครไอสักคนเลยเด้ บ่มีค่ะหมู่เจ้า พาไปหาหมอ หมอก็ไม่ได้ให้ยาอะไรมา เพราะว่าหมอบอกว่าเขาอายุไม่ถึง 6 เดือน กินยายังบ่ได้ โอ้ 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 ไอ้สติ๊กเร็วๆ ไอ้สติ๊ก อย่าไห้ อย่าไห้ บักหล่า อย่าฮ้องไห้ ตึง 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 ดึง ดึง ตึง จ้ะ
Okay, I'm coming.
เนาะลูกเนาะ นี่ นี่ เอา อย่าไห้ อย่าฮ้องไห้ อย่าฮ้องไห้ อ้า พุ้น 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 พาลูกไปออกดูวิวเร็วๆ She will block me เด้ เฮ็ดอีหยังให้เฮ็ดไป
ไป ไป It's 10 แล้ว
ไป ไป มึงไปกินก่อนเลยไป
โอเค ไปกินข้าว
กวนส้นตีนกูนะมึงน่ะ เห็นแก่ตัว be selfish
เร็วๆ
บักห่า
กินข้าวก่อนกับเฮ็ดไลฟ์สด
บ่ กูสิไลฟ์อยู่หม่องนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ นางบีก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมจู่ๆ สองสามมื้อมานี่ลูกไอนะคะ ทั้งๆ ที่คนในครอบครัวก็ไม่มีใครไอ บ่มีผู้ใดเป็นอีหยังนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่มีใครไอเด้ แล้วก็ปกติเด้ แต่บัดนี้อันลูกแหม ไอแหม
I will take him to eat then.
เออ ไป ไป
Because it's 10 already.
ไปเลย ไปเลย
I do my hair first.
มันหล่อแล้วสติ๊ก มึงหล่อแล้ว โอ้ย ยังสิเฮ็ดผม ปานนั้นบอกว่าบ่ให้กูแต่งหน้า เจ๊แดง เจ๊แดง ทำสิมามี ฮัลโหล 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 เจ๊แดงค่ะ เจ๊แดงค่ะ จึงจึงจึงจะจะจึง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 จะจึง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  ไปลูก ไป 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 โอเค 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 อ่ะ หมู่เจ้าค่ะ ให้พ่อเอาลูก พ่อก็เอาบ่ได้ โอ้ อ่ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวนางบีมาใหม่เด้อ หมู่เจ้าเด้อ